สวัสดีค่ะ อยู่บนต้นทุเรียนนะคะ วันนี้ มาถ่ายทุเรียนดอกแรกให้ดูนะคะ ของภาคใต้ว่าผลผลิตรุ่นแรกนี่จะโตประมาณนี้แล้วค่ะ แล้วก็ ประมาณกลางเดือนหน้านะคะ จะตัดได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่จะพามาดูวันนี้นะคะ ก็คือเป็น ทุเรียนที่เขากำลังฮิตกันเลยค่ะ ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวหรือว่าทุเรียนที่ มีเมล็ดแค่ พูเดียวหรือว่า พูกว่าๆนะคะพูอีกพูหนึ่งมันก็จะไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่มันได้ผล ดีๆก็เลยหนึ่งพูนี่ค่ะที่ได้กินนะคะ จะเป็นพูโตๆหน่อยค่ะ ในอดีตนะคะ ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวนี่ค่ะ ชาวสวนเขาจะบอกว่าเป็นทุเรียนที่ ตกเกรดนะคะ ตกไซส์บางคนเขาเรียกไอ้เข้ไอ้โขงแล้วแต่นะคะ บางสวนเขาจะเรียกกันอย่างนี้นะคะ เป็นทุเรียนที่ไม่สามารถ เอาไปขายในโรงได้หรือว่าโรงเขาจะ รับซื้อนั่นแหละ แต่เขาทำเป็นทุเรียนตกไซส์ตกเกรดก็ราคาถูกกว่าทุเรียน เกรด A เกรด B ที่เราทานกันในตลาดนะคะ จุดเด่นของทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวนี่มันจะเป็นเสี้ยวรูปพระจันทร์จริงๆค่ะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ทุเรียนแบบนี้นะคะมีราคาแพงมากเลยนะคะ ที่เขาขายกันในสุราษฎร์เราอย่างเห็นปีที่แล้วนะคะ ที่อำเภอบ้านนาสารเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ประมาณกิโลละ 5,000 บาทนะคะ ลูกนี้นะคะที่เห็นเนี่ยค่ะ อาจจะประมาณ 2 กิโลกว่าๆนะคะ คาดว่าน่าจะประมาณ 2 กิโล 2 ขีดหรือว่า 3 ขีดนี่แหละค่ะ น้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่สวนเราตั้งแต่ปลูกทุเรียนมานะคะ เราเจอทุเรียนที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวนี่ลูกที่2ค่ะ ปี 65 นะคะ เจอลูกแรกเลยของสวนที่เป็นลูกครั้งแรกเลยอะ เป็นนอกฤดูนะคะ เป็นลูกหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ ตัดรับประทานไปเรียบร้อยค่ะ พอปีที่ผ่านมาปี 66 นี้จะ ปี 66 นี้ไม่เจอเลยนะคะ ไม่เจอแม้แต่ลูกเดียวเลยนะคะ ช่วงปีที่แล้วนะคะ พอมาปีนี้ก็เห็นที่ต้นนี้มี1ลูกค่ะ เราก็เลยมา ถ่ายให้ดูนะคะนี่ค่ะ เราจะผูกโยงไว้อย่างนี้นะคะ ทางภาคใต้นะคะ การผูกโยงทุเรียนเขาจะโยงกันอย่างนี้ค่ะ เขาจะไม่ได้สาน เชือกมารองหรือว่ามีเป็นฉลอมมารับนะคะ หรือว่าเอาไม้ไผ่มาค้ำไว้นะคะ ภาคใต้เขาจะผูกอย่างนี้แล้วก็ผูกไปที่กิ่งนะคะ แล้วก็ผูกไปกับ ลำต้นเลยค่ะทีนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่แตกต่างจากภาคอื่นนะคะ การผูกโยงทุเรียนค่ะ นี่ทีนี้ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยวของเราลูกนี้นะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูกันเลยค่ะ หน้าตานี่นะคะ แต่ว่าด้านใต้นะคะ ด้านใต้ของทุเรียนนี่ค่ะ มันจะไม่ค่อยจะมีหนามเยอะนะคะ หรือว่ามีก็หนามจะไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ ลักษณะเด่นของทุเรียนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตาจะห่างๆกันนะคะ แล้วก็ ตรงข้างล่างนี้หนามจะไม่ค่อยถี่เหมือนด้านบนตรงนี้นะคะ ยืนกลัวๆนิดนึงค่ะ เพราะยืนบนบันไดนะคะ กลัวร่วงค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนพระจันทร์เสี้ยว หรือบางคนก็จะเรียกว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ในอดีตนะคะ เป็นทุเรียนที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ปัจจุบันจะมองว่าเป็นทุเรียนที่ มีมูลค่า แล้วก็เป็นทุเรียนที่ว่า คนไหนได้ทานแล้วจะมีความโชคดี หรือว่ามีความเป็นสิริมงคลนะคะ บางคนเขาจะเก็บไว้ บูชานะคะ ไหว้พระหรือว่าขึ้นหิ้งต่างๆนะคะ เขาบอกว่ามันมีความสวยงาม แล้วก็ มีความเป็นสิริมงคลค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ